จะบอกว่าไม่มีปัญหาเรื่องกำไลEMเลยเพราะว่ารู้สึกว่า เราเป็นเหมือนอวัยวะหนึ่งของเราไปเลยแล้วก็ไม่ได้ติดตรงนี้เลยคือมันคือเขาเรียกว่า
อืม
สิ่งที่ เตือนใจเรานะเอาจริงๆทุกๆวัน
อืม
ในการที่มีกำไลEM ออกมามันเป็นสิ่งมันคือความถูกต้องระดับหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็ยินดีมากค่ะ ใส่เนี่ยออกไปนู่นไปนี่ก็ ใส่หมดไม่ได้แบบว่าซีเรียสเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ข้อตกลงที่ทำให้แบบเอ้ยเราก็บริสุทธิ์ใจ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราไม่เคยคิดที่จะ เขาเรียกว่า ไปจากไหนเลย
อืม
ไปจากไหนเลยคือยังอยากทำทุกอย่าง
เก่งมากลูก
ที่เคยทำมาพร้อมกับกำไลEM
อืม
ด้วย
ล่าสุดแต่เราไปเจอคลิปที่พี่ใบเตยเจอกับน้องเวท
เวทมนต์
ใช
มนต์อ่ะคือแบบ
่
อืม
น่ารักมาก
มันเป็นความรู้สึกที่แบบ
ก็ น้องน้องจำไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
ค่ะน้องก็แบบงงๆคือเขาไม่ใช่จำไม่ได้
ค่ะ
อืม
หรอกแต่เขางงๆว่าทำไมถึงคน
เขางงใช่ค่ะ
timing
เยอะขนาดนี้แล้วก็แล้วคือคุณแม่มาแล้ว
อืม
อืม
ทำไม คือเขาคงงงหลายๆอย่างแหละด้วยความเด็กมากๆแต่ว่า
ใช่ค่ะเขางงแล้วเราอ่ะ feel แม่ไงเฮีย
ค่ะ ใช
ใช่
เอ่อ